สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกๆทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องตู่นสาวลาวอีกคือเก่าจ้าวันนี้เจ้าตู่นสิพามากินเมนู <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อยเนี่ยจักหน่อยเนาะ อืมมีลวกลูกชิ้นปูอัดแล้วก็สิมีกุ้งแน่เนาะสิมีกุ้งแล้วก็สิมีปลาหมึกแน่สองโตว มาเบิ่งว่าเจ้าตู่นสิเฮ็ดแนวใดกิน มาเบิ่งว่าเจ้าตู่นสิเฮ็ดแนวใดกินเนาะไปเบิ่งกันเลย สตูนกำลังลวกปูอัดเนาะ ลวกลูกชิ้นลวกปูอัด กำลังกำลังได้ที่นะทุกคน มีกุ้งนำ กุ้งนี่สตูนสิลวก เนาะทุกคน ลวกกินเนาะ นี่เนาะทุกคนลูกชิ้นสตูนก็ลวกแล้วเรียบร้อยเนาะ เราสิเอากุ้งลงลวกบัดนี้ กุ้งสตูนสิลวกเอาแบบนี้เนาะเพราะว่าแกะเปลือกเพิ่นง่ายเด้ถ้าบ่ลวกเอาแบบนี้ก็แกะเปลือกยากเนาะ ถ้าให้เพิ่นสุกเนาะจั่งเอาออก นี่เนาะทุกคนนี่ก็สุกได้ที่แล้วเนาะทุกคน เราก็สิเอาออกแต่หม้อเลย ใส่จาน เตรียมใส่จานไว้เนาะ นี่เนาะทุกคนนี่เรียบร้อยสุกเรียบร้อย ลวกปลาหมึกต่อเนาะทุกคน นี่ ปลาหมึกก็สิเลือกเป็นโตเป็นโตแบบนี้เลย นี่ นี่เนาะทุกคนปลาหมึกใส่จานเดียวกับลูกชิ้นเนาะ สตูนก็เฮ็ดกำลังได้ส่ำนี้เนาะ ยังลวกผักจักหน่อย ลวกเรียบร้อยเนาะผักเดี๋ยวสตูนสิ เชอะก่อน เชอะใส่จานเนาะทุกคน นี่เนาะก็ได้สามอย่างแล้วมีกุ้งมีลูกชิ้นปลาหมึกก็เรียบร้อยเนาะผักก็เรียบร้อยเดี๋ยว ยังอีกแนวหนึ่งเนาะคือชิ้นหมูจักหน่อยเนาะ
ปิ้งหมูอีกบ่ได้นี่นะ
นี่ทุกคนอันนี้ปิ้งชิ้นหมู นี่ทุกคนแล้วแล้วยังแต่แจ่ว ยังแต่แจ่วเด้อทุกคนปะนี้ มาเด้อทุกคนมากิน กินพัน เมนู <laughs> จักสิเอิ้นว่าอีหยังดี <laughs> มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ
นี่
เอา อันนี้ อันนี้ชิ้นหมู กินแบบอย่าคือกินหมูกระทะนี่เนาะแต่ว่าบ่แม่น บ่ว่าบ่มีหมอ <laughs> อืม มาเด้อมาเด้อ อันนี้ปลาหมึกทุกคน มาเด้อ อืม แซ่บแซ่บ ลูกชิ้น ชิ้นหมู เห็ดเข็ม อืม คลิปสตูนก็สิจบไว้นี่ก่อนเด้อทุกคน สบายดี บ๊ายบาย